เหมือนเจลลี่เลยค่ะ เจลลี่ใสๆอย่างนี้นะคะ
ยัง
อายใช้กับล็อกกี้มาแล้วนะคะ ล็อกกี้เขาเป็นผื่นที่ข้างหลังอะค่ะ เลยพ่น mist เนี่ยให้เขานะคะ แล้วก็เอาสำลีแปะๆไว้ ไม่เกิน สาม วันค่ะ ดีขึ้นเลยเห็นเห็นเลยรอยแดงหายแล้วก็ไม่คันด้วย ตอนนี้นะคะพี่จักรก็มาใช้กับอายด้วยนะคะ เพราะว่าก็คล้ายๆกัน แล้วก็เป็นแบบผิวธรรมชาติผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอายนะคะ วันนี้มาในมาดของการจัดแสงแบบ beauty blogger หันหน้าเข้าหาแดดนะคะ นี่เป็นมุมที่ดีที่สุดของบ้านอายค่ะ ที่มีแสงธรรมชาติส่องถึงนะคะ ปกติจะ มืดเลยแหละ บอกเลยฮิวเฮาส์อ่ะ เนื่องจากคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ตั้งใจจะมา review ผลิตภัณฑ์ Skin Care ตัวหนึ่ง ปกติอายจะไม่รับ Skin Care อะไรมา review เลย เพราะบางทีดูๆไปแล้วอะบางอันก็รู้สึกว่าไม่เชื่อหรือเปล่าว่าเขาใช้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอายก็จะขอใช้จริง เพื่อซื่อสัตย์ต่อทุกคนเนาะใช้มา สอง เดือนเก็บ footage ไปเยอะแยะบานเบิกก่อนที่จะมารับ review อายได้รับ tester มาจริงๆอายใช้หมดแล้วแล้วอายเก็บซองไว้ และ Skin Care ที่อายพูดถึงนะคะ ที่บอกว่าลองแล้วและจะมา review ในวันนี้ก็คือ Ground Plan นั่นเองค่ะ แบบนี้เลย เขาเป็น Skin Care ธรรมชาติค่ะ counter brand จากเกาหลีเลยที่ส่วนผสมหลักๆเนี่ยจะทำมาจากพืชธรรมชาติเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่สี ไม่มีพาราเบนค่ะ เหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ และยิ่งหน้าเรานะคะ โอ้ยแพงนะคะ ไม่สามารถที่จะลองอะไรทุกอย่างแบบง่ายๆได้จริงๆ อย่างที่บอกนะคะอายเป็นคนที่ลงทุนกับ Skin Care มากๆก่อนจะซื้อ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนคือสู้หมดนะ ขอให้ดีแล้วก็จะค่อนข้างที่จะอ่านส่วนผสมมากๆ แม่ให้นมแม่ท้อง หรือว่าสาย plant-based นะคะ ส่วนประกอบหลักเนี่ยทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือสามารถใช้ได้ปลอดภัยนะคะ รวมไปถึงผิวเด็กๆ ด้วยใน Skin Care บางตัวบางชุดของเขาค่ะ ซึ่งแบรนด์ Ground Plan นะคะ เขาจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวง่ายอะค่ะ ซึ่งส่วนผสมหลักของ Ground Plan นะคะ เขาทำมาจาก witch hazel ค่ะ มีคุณสมบัติทางการแพทย์การรักษาหลายอย่างนะคะ เช่นช่วยอาการอักเสบระคายเคืองเป็นสิว อาการบวมแดงนะคะไอก็ไปถามเขาว่าแล้วที่บอกว่าธรรมชาติเนี่ยมีการรับรองไหมนะคะ เขาผ่านการรับรองจาก อี ดับเบิลยู จี นะคะ ที่เรียกว่า Environmental Working Group ค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรของอเมริกานะคะ เขาจัดให้ผลิตภัณฑ์ของ Ground Plan นะคะ อยู่ในระดับสีเขียว คือปลอดภัยสูงสุดอยู่ใน Green Gate เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยนะคะว่า skincare routine ของอายนะคะ รอบเช้าแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยอายใช้อะไรกันบ้างนะคะ ของ Ground Plan ที่อาย on course ใช้มาจริงๆ สอง เดือนเต็มๆค่ะ วันนี้นะคะก็ไปออกอีเวนต์มานะคะ ค่อนข้างที่จะแต่งหน้าแบบว่าแน่นนิดนึงนะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ ถ้าสมมติว่าวันไหนเหนื่อยๆเนี่ยอายก็จะใช้ Secret Soft Peeling Gel ค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ขจัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนมากๆเลย ไม่มีเม็ด bead หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นเจลใสๆเลย เป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเจลลี่เลยค่ะ เจลลี่ใสๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ โดยที่ไม่บาดหน้าอย่างที่ไอบอกไป ล้างออกง่ายนะคะ ไม่มีแบบเป็นขุยๆ peeling เสร็จนะคะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัว Ground Plan Black Snow นะคะ จะเป็นผงไข่มุกสีดำๆนะคะ นะคะลงมาหน้าได้เลย ชอบตรงที่ว่าเขาจะเปลี่ยนจากเจลแบบเนี้ยเป็นเนื้อฟองเลย เห็นไหม มาแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาบำรุงผิวหน้ากันต่อค่ะ พินดามาเข้ากล้องเลย <laughs> สลับขั้นตอนด้วยการฉีด twenty-four hour Secret Mist Plus แล้วก็ทา Cell Power Repair Serum แล้วก็ทา twenty-four Secret Mist Gel นะคะ ซึ่งเป็น Moisturizer ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ อายใช้กับล็อกกี้มาแล้วนะคะ ล็อกกี้เขาเป็นผื่นที่ข้างหลังอะค่ะ เลยพ่น mist เนี่ยให้เขานะคะ แล้วก็เอาสำลีแปะๆไว้ ไม่เกิน สาม วันค่ะ ดีขึ้นเลยเห็นเห็นเลยรอยแดงหายแล้วก็ไม่คันด้วย คือช่วยรักษาแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีจริงๆ แบบเห็นผลใช้กับเด็กแล้วก็ไม่แพ้ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่จักรก็มาใช้กับอายด้วยนะคะ เพราะว่าก็คล้ายๆกัน แล้วก็เป็นแบบผิวธรรมชาติผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ก็เนี่ยแหละบังคับให้ใช้ด้วยกันไปเลย นอกจากตัวล้างหน้าแล้วนะคะ พี่จักรก็ใช้ mist gel กับอายด้วยเลยค่ะ เพราะว่าให้ความชุ่มชื้นดียิ่งผู้ชายหน้าแห้งๆนะคะ เห็นผลเลย เดี๋ยวเรามาจัดอันดับ สาม ตัวที่อายรักที่สุดของ Ground Plan นะคะ ตั้งแต่ใช้มานะคะ ตัวแรกอายยกให้ตัวนี้เลยค่ะ twenty-four Hour Secret Mist Plus ค่ะ เป็นสเปรย์พ่นที่มีสารสกัดเข้มข้นมากๆเลยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Witch Hazel ค่ะ ซึ่งช่วยลดผิวหนังอักเสบ ผื่นแดง คันสิวนะคะ ไม่เจือจางด้วยน้ำเลย เขาบอกว่า หนึ่ง ขวดเนี่ยทำจาก Witch Hazel เป็นกิโลเลยค่ะ ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ทุกคนในครอบครัวนะคะ ยิ่งยอดขายนะคะ บอกว่าหนึ่งล้านขวดนะคะ ในช่วงเปิดตัวที่เกาหลี เฉพาะเปิดตัวนะ แม่ขายไปหนึ่งล้านขวดแล้ว ที่เกาหลีนี่ต้องต่อคิวกันซื้อเลยนะคะ Number two ค่ะ Cell Power Repair Serum นะคะ เขาเป็นเซรั่มเนื้อบางเบานะคะ ซึมซาบผิวได้เร็วมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการบำรุงที่ค่อนข้างที่จะครบเลยล่ะค่ะ ช่วยหนักๆเลยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ อย่างอายนะคะ วัย สามสิบ ไม่รอแล้วจ้ะ รีบบำรุงก่อนที่จะเหี่ยวนะคะ ไม่ใช่เหี่ยวแล้วบำรุงการที่บำรุงก่อนเนี่ยง่ายกว่าการที่จะมาตามเก็บแก้ทีหลังนะคะทุกคน ตัว Cell Repair Serum ตัวนี้นะคะ ช่วยให้ผิวใส แต่เขาไม่ได้ใส่สารเร่งผิวขาวนะคะ บอกเลยว่าทุกอย่างของเขาเนี่ยทำมาจากธรรมชาติค่ะ และสารสกัดที่ช่วยลดริ้วรอยจากดอกกุหลาบนะคะ ก็อยู่ในนี้เหมือนกันค่ะ และน้องคนที่สามนะคะที่ชอบนะคะเป็นคล้ายๆกับตัวนี้เลย แต่ว่าเป็นในรูปแบบของ mist gel นะคะ เขาได้รับรางวัลอลัว สองพันสิบเก้า ที่เกาหลีนะคะ ในหมวดของ Emulsion ที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นแต่ว่าผิวมันใช้ได้ เด็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะสรุปนะคะ การใช้จริง สอง เดือนเต็มๆนะคะ กับ Brow Pan นะคะ อายก็ได้รับผลลัพธ์ที่ประทับใจนะคะ เพราะว่าผิวอายที่แห้งๆนะคะ ก็มีความอิ่มน้ำมากขึ้น แต่งหน้าแล้วติดทน ผิวไม่แห้งไม่ลอกเป็นขุยนะคะ แล้วก็สิวผดเนี่ยลดลงเห็นๆเลยที่หน้าผากเนี่ยเหลือน้อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ได้เห็นของคนที่แบบหน้าพังหนักๆนะคะ Ground Pan ก็เอาอยู่ก็รู้สึกว่าเออเห อ เลิศจริงเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Ground Plan ก็ได้เข้ามาเป็นลูกรักอีก item หนึ่งของครอบครัวเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าไอก็ใช้ได้ พี่จักรก็ใช้ได้ แล้วก็มีบางตัวที่เจ้าล็อกกี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยาก test สินค้าของ Ground Plan แบบไอนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้นะคะที่สยามพารากอนนะคะ Emporium หรือว่าเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือว่าใครอยากสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ก็ทักไปได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage Instagram หรือว่า LINE นะคะ Ground Plan Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ รอบหน้าจะมี item อะไรที่ทำให้คุณแม่สวยปิ๊งหน้าใสโบ๊ะแบบนี้นะคะ ก็จะมา review ให้ชมอีกกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่อายต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ขอใช้แบบให้เห็นผลจริงๆ แล้วถึงจะมา review นะคะ ไม่ใช่แค่ทาหน้าแล้วก็เช็ดออกนะคะ ปลอดภัยแม่ท้องใช้ได้แม่ให้นมใช้ได้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ บางตัวเนี่ยผิวเด็กๆก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาทำมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ